สวัสดีครับกับผมนายนันทพงศ์ จิตรจำนง รหัสนักศึกษา หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับวันนี้มีโอกาสจะได้มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับกรณีศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตัวเองนะครับเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับโลกออนไลน์ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองในชีวิตจริงนะครับตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับผมเป็นเหตุการณ์ที่ Facebook ของผมถูกแฮ็กซึ่งเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดย Facebook ของผมถูกแฮ็กมีวิธีการคือผู้ที่เข้ามาแฮ็ก Facebook เรานะครับเข้ามาแฮ็กหลังจากนั้น ใช้แชทนะครับช่องแชทของเราทักไปยืมเงินกับเพื่อนใน Facebook ของเราโดยผู้ที่เข้ามาแฮ็กเฟซของเรานะครับได้เลือกเอาเพื่อนของเราหรือแชทที่เราคุยล่าสุดแต่ ผิดสังเกตนะครับเพื่อนสนิทของผมบางคนจะรู้เลยว่าข้อความที่ผมพิมพ์ไปกับข้อความที่ไม่ใช่ผมพิมพ์มันจะแตกต่างกันเพื่อนสนิทผมเลยโทรเบอร์โทรศัพท์กลับมาว่าต้องการความช่วยเหลือจริงหรอต้องการเงิน ห้าพัน หกพัน จริงหรอเห็นทักมาใน Facebook ผมก็เลยเอะใจนะครับก็เลยตอบไปว่าไม่ได้ทักไปช่วงนี้ยังไม่ได้ถือโทรศัพท์ยังทำงานอยู่ก็เลยกลับเข้าไปเช็คดูใน Facebook ครับเป็นความผิดพลาดของผมที่ไม่ได้ทำการล็อกรหัสสองชั้นไว้นะครับซึ่งพิกัดในการขึ้นผู้ที่เข้าใช้ Facebook หรือผู้ที่แฮกของผมนะครับพิกัดอยู่ที่จังหวัดแพร่สามารถดูได้นะครับเดี๋ยวจะแนบรูปไว้นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมอยู่ลำปางนะครับก็เลย รู้ข้อมูลแค่นี้นะครับซึ่งช่วงนั้นก็ยังไม่สามารถติดตามอะไรได้เยอะนะครับก็ดีที่ยังไม่ได้รับผลกระทบหรือเพื่อนใน Facebook ผมยังไม่ได้โอนเงินให้นะครับได้โทรมาสอบถามก่อน นะครับก็เลยทำให้ผมได้ตอบไป ก็เลยได้หาวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยการทำให้ ระบบ Facebook ล็อกเป็นรหัสสองชั้นคือการถ้าเราจะเข้าเฟซที่ใดที่หนึ่งนะครับจะไปเข้าเครื่องอื่น Facebook จะส่งคำขอมาที่บัญชีต้นเครื่องของเรานะครับที่เราได้เชื่อมต่อขอรหัสเข้ามาให้เรานำรหัสที่ Facebook ส่งมาให้กลับไปส่งในอีกเครื่องหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันนะครับถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีโดนเฟซแฮ็ก Facebook นะครับสำหรับเหตุการณ์กรณีศึกษาของผมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ